ที่ผมบอกว่ามันเป็นกาวใจ มันเป็นกาวใจเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้เทเลนอร์ยังไม่ทิ้งประเทศไทย ยังไม่ตีตัวออกห่าง TRUE
แล้วเขาก็เสริมทัพโดยผู้บริหาร
ครับ ครับ
ลูกหม้อของเทเลนอร์เนี่ย
อ่า
เข้ามาอยู่ในบอร์ดของ True เนี่ยนะ
ใช่ใช่อันนี้ฮะก็จะเป็นการบ่งบอกเนื่องจากว่าเขามีการจ่ายปันผล เพราะถ้าไปดูในเบื้องต้นนะครับ คุณจตุพรฮะ ตอนนี้ถ้าไปดูโครงสร้างผู้ถือหุ้นผมอันนี้ผมเปิดจากตลาดทรัพย์สดๆเนี่ยนะฮะณวันที่เจ็ดอันนี้สิ้นสุดวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ หลังปิดสมุดไปนะครับ เทเลนอร์ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งนะครับ เก้าพันแปดร้อยแปดสิบสาม ล้านหุ้นด้วยกัน
อ
ยี่สิบืแปดเปอร์เซ็นต์
ม
กว่าๆ ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ผมก็เลยเอากลมๆฮะ เก้าพันแปดร้อย กว่าล้านบาทตรงนี้ไอ้ เก้าพันแปดร้อย กว่าล้านหุ้นเนี่ยไปคูณ สิบเก้า สตางค์
เป็นตัวเลขเท่าไหร่
หนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้านบาท
นี่ที่จะได้เงินปันผล
ที่เทเลนอร์ได้งวดนี้นะ แค่งวดนี้นะ ปันผลพิเศษรอบนี้นะ เทเลนอร์ได้ไปเกือบเกือบ
ครับ
สองพัน ล้านนะ
อื
นะฮะถ้าดูในแง่ของกลุ่ม
ม
ซี พี อ่าอันนี้ถ้าดูจากที่ที่แจ้งเป็นชัดเจนออกงานโดยตรงเลยอย่างเครือเจริญโภคภัณฑ์ก็คือ ซี พี เนี่ยถืออยู่ สิบจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ สามพันห้าร้อยแปดสิบ กว่าล้าน อันนี้จริงๆเขาถือมากกว่านี้นะ แต่ถ้าถ้าดูที่จับต้องได้แล้วเป็นชิ้นเป็นอันก็คือโดยตรงเลยเนี่ย สามพันห้าร้อยแปดสิบ กว่าล้านบาทเนี่ยก็ได้เงินไปประมาณสัก หกร้อย กว่าล้าน
คือจริงเนี่ยในกลุ่มของ ซี พี เขาถือใน
อืมเขามีเยอะเลยมีเยอะ
ในหลายๆบริษัทแล้วก็ยังมีในในในส่วนของบุคคลด้วย
อ่าหลายๆบริษัท อืม ใช่ใช่ใช่แต่ก็ถ้าดูจากตัวนี้ก็คือว่าอ่ะอ่ะถ้ารวม
ถูกไหมฮะ
ซี พี เอฟ ไปด้วยก็ได้ ซี พี เอฟ อีก สองร้อย กว่าล้านหุ้นก็ตกประมาณสัก
อืม
ตีประมาณสักสี่เอ่อเอ่อสี่ล้านหุ้น ขออภัยฮะสี่เอ่อประมาณสักประมาณเนี้ยสี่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  สี่พันกว่าล้านหุ้น
ครับ
เอ่อตรงนี้ฮะก็ถึงที่บอกฮะว่างานนี้เทเลนอร์เขาได้ไปเกือบ สองพัน ล้านนะ
อย่างที่นักวิเคราะห์บอกว่าธุรกิจสื่อสารเนี่ยการแข่งขันต่ำ
ครับ อืม อืมกันต่ำนะ
ย้ำนะ
ครับ
การแข่งขันต่ำความหมายคือคู่แข่งเนี่ยมันน้อยราย
อืม ใช่ใช่
แม้กสทช.จะบอกว่า
อืม
มันยังมันยังไม่ผูกขาดตลาด
อืมอืม
เพราะมันมีมากกว่าสองรายแต่หลักๆที่คนใช้กันอยู่คือไม่
ครับ อืม
True ก็ ADVANC
อืมอืมอืมใช่ใช่
ถูกไหมฮะ มันก็เลยทำให้เรื่องของการแข่งขัน
อืม
การทำเขาเรียกนะ สื่อประชาสัมพันธ์อะไรประมาณนี้
hard sell hard sell อะพวกเนี้ยพวก hard sell น่ะน้อยลง
เหมือนสมัยก่อนเนี่ยมันน้อยลง
อ่ามันน้อยลงน้อยลงน้อยลง
เมื่อก่อนเนี่ยจะเห็นแบบโอ้ทะลุดุดัน
โอ้โห อ่าโปรก็เรียกว่าอะไรนะ
ลดแล้วลดอีก
unlimit นะ
อ่า
เออเนี่ยประมาณเนี้ยก็ก็มาแต่ตอนนี้ก็เริ่มน้อยลงไปนะฮะก็ก็ด้วยการแข่งขันที่มันอาจจะเบาบางลงไปแล้วก็ที่สำคัญคือจำนวนผู้ใช้มันไม่มากขึ้นเหมือนเมื่อก่อนอ่ะมันอัตราเร่งมันมันเริ่มถดเริ่มทรงตัวมากกว่า
ครับ